ขณะใส่บาตรให้ถอดรองเท้า ถอดแล้วให้ยืนบนพื้น ถ้ากลัวลืมก็ถอดรองเท้ารอไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ลืมนะครับ งด การนำ เงินก่อนจะใส่ลงไปในบาตร ถ้าหากท่านที่อยู่ข้างๆสังเกตเห็นบางท่านไม่ได้ปฏิบัติตามที่ได้ประชาสัมพันธ์เองแล้วก็ข้างๆถ้าปฏิบัติตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้
เอ๊ะ <coughs> นาฬิกามันไม่เดินหรือเปล่านะฮะ <laughs> ฮะ ตรงเหรอ เออคิดว่ามันไม่เดินว่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยไม่เคยมีเนี่ยว่ะว่ะ <coughs> โอ้วันนี้ทำเวลา อย่างรวดเร็ว แต่ก็หลวงพ่อจะออกจากที่นี่ประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเหมือนกันนะ ถ้าหากว่า แต่ช้าไปกว่านั้นน่ะ หลวงพ่อก็จะปัดนะไปไปเครื่องบินตั๋วอยู่กับกูอยู่หรอก <laughs> มันไปไปที่ไหนไปตั๋วตั๋วยังอยู่กับกูอยู่ ที่ไหนได้ตกเครื่องบินนะ <laughs> วันนี้หลวงพ่อจะพูดอะไรให้ฟังจากช่วงระยะหนึ่งจะทายญาติโยมลูกหลานทุกท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแล้วก็ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตรก็ล้นหลามอีกวันนี้หลวงพ่อไม่คิดไม่คาด ว่าจะมีมากขนาดนี้นะ และก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบแปด มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้แรมห้าค่ำเดือนสองปีมะเสง พระที่ฉันด้วยกันที่สวนจันทร์วันนี้สี่รูป เมื่อฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็คงจะได้ออกเดินทางคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ทางคณะผู้ติดตามก็บอกว่าประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีหลวงพ่อจะต้องขยับจากที่นี่แล้วงั้น เพราะเครื่องบิน สนามบินดอนเมือง จะออกประมาณเที่ยง เที่ยงห้านาทีแล้วนะ หรือเที่ยงสิบห้านาทีเนี่ยนะ ออกจากสนามบินแล้วก็คงจะบินลงไปจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อถึงร้อยเอ็ดแล้วก็คงจะเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปภูเจ้าก้อ แปด แปดสิบกว่ากิโลนะลูกหลานนะ ก็ไม่ไกล เพราะนั้นหลวงพ่อจึง ได้อยู่ที่กรุงเทพเป็นเวลาทั้งสามวันลูกหลานเพื่อ คอย เพื่อไม่ให้เดินทางไกล เออก็เลยอยู่ที่กรุงเทพ พอสมควรข่าวนี้ จากนั้นพ่อก็คงจะขึ้นไปแล้วคงจะไปงานหลวงปู่ล่างานครบรอบ วันมรณภาพของท่าน ฟังฟังดูเป็นปีที่ ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดเนี่ยลูกหลานนะที่หลวงที่หลวงปู่จากไปนะ แต่ถึงยังไงก็ ที่ท่านจะจากไปไกลนาน แต่ ทำคำสอนของท่านก็ยังกล้องอยู่ในจิตใจของลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเหมือนกันนะนะ ครูบาอาจารย์ถึงจะจากไปแต่ทำคำสอนก็ยังอยู่ในจิตใจ เหมือนกับเหมือนกับเรา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะนะพระพุทธเจ้าถึงจะจาก ปรินิพพานไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีให้หลัง แต่ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเอามา เอามา ฝึกเข้ามาคิดเมื่อได้ฟังแล้วนะ เมื่อได้ฟังได้ศึกษาแล้วนำมาคิดมาพิจารณากันกรองไตรตรอง ก็ยังทันสมัยอยู่นะ ยังทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึง อยู่กล้องอยู่ในจิตใจของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถระได้นำมา ประกาศออกมาเผยแผ่มาในแนวแนะนำให้พวกเรา พวกเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ซึ้งในจิตใจ ว่าเหตุไรเพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นปัจจตัง พวกเราอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนอย่าคิดเบียดเบียนกันเนอะ ให้ให้เคารพสิทธิ์อย่าเบียดเบียนตนและผู้อื่นตนก็ไม่ให้เบียดเบียน แล้วก็พร้อมกันก็ไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นด้วย ให้เคารพสิทธิมนุษยชนให้เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ถึงจะมาพิจารณาถึงยุคไหนสมัยไหนก็เถอะนะท่านพิจารณาตามหลักธรรมคำสอนนี้แล้ว พวกเราก็น้อม <coughs> น้อม ยอมน้อมรับ ในหลักธรรมคำสอนเพราะว่า ใครๆก็ต้องการ ความร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันไม่มีไม่อยากจะให้ใครมาเบียดเบียนรังแกเราเรา เราก็ไม่ควรจะไปเบียดเบียนรังแก ให้ทำคนทำทุกข์ให้คนอื่นเขา นี่แหละศีลธรรมของพุทธศาสนาที่พระธรรมคำสอนของพุทธะ อันนั้นก็คือไม่เบียดไม่เบียดคนไม่เบียดคนอื่นไม่เบียด คนอื่นเขาแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเลย ไม่เบียดเบียนตนจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ เพราะหลักของพุทธศาสนาท่านให้เน้นมหาตน เป็นเจ้าของนี่แหละสำคัญมากกว่า ก่อนที่จะไปหาคนอื่นก็ต้องมาหาตัวเองก่อน เพราะนั้นให้มาชำระ อยู่อะไรอยู่ในจิตใจของพวกเรามีกิเลส กิเลสพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่ากิเลสราคะก็ทำให้เดือดร้อน กิเลสโทสะทำให้เดือดร้อนกิเลสโมหะคือความลุ่มหลงมัวเมาก็ทำให้เดือดร้อน กิเลสความโลภก็ทำให้ โลกทั้งโลกเดือดร้อนเพราะ ความโลภของมนุษย์ชาติ ถ้ามีความโกรธขึ้นมาก็ทำให้เดือดร้อนมีการฆ่าฟันลันแทงกัน เบียดเบียนซึ่งกันและกันคือออกมาจากความโกรธนะลูกหลานนะ เออนั่นแหละความรักก็เหมือนกันราคะ โทสะโมหะสรุปแล้วก็คือวนเวียนอยู่ในสามกิเลสสามตัวนี่แหละ อยู่ในจิตใจของมวลมนุษยชาตินะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านไปศึกษาค้นคว้าอยู่เป็นเวลาถึงหกปีไปค้นคว้าศึกษาเรื่องนี้แหละ ศึกษาเรื่องจิตศาสตร์ มันมีอะไรถึงจะทำให้วกวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็มีกิเลส สามสี่ตัวเนี่ยนะราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงนี่แหละ อยู่ในจิตใจของมวลมนุษย์เพราะนั้นท่านจึงชำระ ด้วยตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโต คือว่ามรรคแปดมรรคแปดสรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา ที่จะชำระจิตใจของ พวกเราท่านทั้งหลาย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ยังมีกิเลสอยู่ เมื่อชำระใจแล้ว ใจบริสุทธิ์แล้ว จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เป็นอนันตการนะว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังศูนย์อย่าง นิพพานศูนย์ศูนย์คือศูนย์เชื้อ เชื้อที่จะทำ ที่จะนำไปพาไปเกิดในวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือเชื้อคือกิเลสราคะโทสะโมหะเนี่ยตัวนี้แหละตัวเชื้อตัวนี้แหละ จะนำพาไปเกิดอีก เพราะนั้นชำระ เชื้อมันออกซะ แล้วก็มีแต่ความบริสุทธิ์ อันนี้แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อก็คงจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวตกเครื่องบินศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ รับพรนะเจเนอร์ ทุกคู่ทุกคนนะศรัทธาญาติโยมนะอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาดวงตาเห็นธรรม ในที่สุดทุกๆท่านทุกๆคนนะลูกหลานเนอะ นะวันนี้หลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวนะวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกา วันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกา สัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจโพคังวุธีจยสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต อ้าวดูกันนะดูอาหารนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนอะ อาหารของเราล้นหลามวันนี้ ดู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 กันดูแลกันให้ทั่วถึงเนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา